สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมากับอัปเดตภาพที่ขายได้ประจำวันนะครับ ไม่ใช่รายสัปดาห์แล้วนะ หลังจากนี้ผมจะกลับมาทำบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้หยุดเที่ยวไปก่อน พอดีมีงานเยอะนะครับ เดี๋ยวช่วงไหนเที่ยวเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นคลิปแบบแนวท่องเที่ยวไปหาภาพมาขายเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่วันที่หนึ่งมกราที่ผ่านมาเลยแล้วกันนะครับ วันที่หนึ่งมกราก็คือวันอาทิตย์นะครับ มีสองโหลดนะครับ มีโหลน้ำอันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็มี wooden table นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหมือนกันนะครับ แล้วก็วันจันทร์มีหกโหลดนะครับ แล้วก็เป็นภาพ background นะ background ที่ขายดีของผม ศูนย์จุดสามแปด แล้วก็ background pink gold ศูนย์จุดสามสาม อันเนี้ยผมใส่ว่า pink gold แต่จริงๆมันก็ไม่รู้ว่าเป็นสี pink gold จริงไหมนะ แต่มันก็ขายได้นะครับ แล้วก็รูปน้ำ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็รูปน้ำอีก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้รูปโหลน้ำเมื่อกี้ แต่ว่า close up ระยะใกล้เข้าไปนะครับ แล้วก็เร่งสี เร่งสีให้มันแบบเข้มๆหน่อย ก็ขายได้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำ น้ำใสๆธรรมดา แต่ว่าผมไปย้อมเป็นสีส้มนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เฮ้ย รูปนี้เห็นไหมครับว่า พฤศจิปีที่แล้วเอง ไม่กี่เดือนก็ขายได้แล้วนะครับ ไปกันต่อวันอังคาร มีห้าโหลดนะครับ รูปนี้ อ่า ที่ผมบอกไป ภูมิใจเสนอครับ ตุลา สองพันยี่สิบสอง นะ ขายได้ไปสองโหลดพร้อมกันเลย นะ ก็ถือว่าขายได้เร็ว เป็นรูปแบบแนว pattern seamless นะครับ อะไรแบบนี้ก็ขายดีนะ มันแบบเรียบๆ แล้วก็ดูไม่รกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ background สีดำเหมือนเดิมนะครับ ถ่ายไปเยอะๆเลยครับของผมเนี่ย ศูนย์จุดสามศูนย์ แล้วก็ wooden table ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ background สีดำที่ขายดีที่สุดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็วันพุธนะครับ วันพุธมีหกโหลดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มาเลยก็เป็นภาพน้ำ โอ้ย ภาพน้ำตั้งแต่สมัย สองพันยี่สิบ เนี่ย แล้วก็ภาพทะเลนะครับ ภาพทะเลนี่ก็ขายดี เดี๋ยวต้องถ่ายเพิ่ม แล้วก็ background สีดำนะครับ แล้วก็ภาพน้ำนะครับ เห็นไหมว่าหลักสิบโหลดหมดเลย อ่า แล้วก็ background สีดำที่ขายดี pink gold เห็นไหม สองรูปเนี้ยจะขายดีทุกวัน วันต่อไปวันที่เท่าไหร่ วัน วันที่ห้า วันที่ห้ามีห้าโหลดนะครับ อันนี้ก็เป็น background ใหม่เลยทุกคน เห็นไหม โหลดแรก เพิ่งถ่ายเดือนธันวา สองพันยี่สิบสอง เหมือนกัน ขายได้เร็ว หนึ่งจุดสองแปด ราคาดีเลยนะ แล้วก็รูปน้ำ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ โอ้ย ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า เนี่ย แล้วก็รูปน้ำที่เป็นแบบ isolate อ่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ภาพเป็นริ้วๆนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ background สีดำ แล้วก็ ไปกันที่วัน ศุกร์เมื่อเมื่อวานอ่าโหลน้ำอีกแล้ว เมื่อวานมาแค่สองโหลนะ แล้วก็ background สีส้มๆอ่าก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆตอนนี้ก็ห้าเหรียญนะครับ เดี๋ยวส่วน Adobe เนี่ยเดี๋ยวเป็นรายอาทิตย์แล้วกัน เดี๋ยวค่อยสรุปนะ เอาชัตเตอร์ไปก่อนดีกว่า ครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ หลักๆเนี่ยเป็นขายภาพอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวไหนก็อาจจะรีวิวเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ